สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะได้ยินกันชัดเจนไหมเอ่ยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาดึกนิดนึงนะครับนะมาดึกนิดนึงนะครับนะก็เอากีตาร์นะครับนะตัว อีกหนึ่งตัวนะเป็นตัว เรียกว่าขายดีประจำร้านอีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยขายดีประจำร้านก็คือขายดียังไงก็เอามาเนี่ยล็อตที่3ละนะครับนะ2ล็อตแรกหมดเกลี้ยงนะครับมีกี่ทรงก็หมดนะครับนะ แต่ว่าไอ้ทรงที่เราคิดว่ามันจะไม่หมดไวก็คือทรง OM นะมันก็หมดก่อนชาวบ้านเลยนะครับนะเพราะว่ามันเหมือนเนี่ยมันเหมือนผมว่ามันเหมือนทรง36 นิ้วอะนะครับนะคนก็เลยน่าจะชอบนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะ โอเคนะครับผมว่ามันน่าจะเหมือนทรง36 นิ้วมันเลยแบบนะมันเหมือนตัวเล็กอะนะครับนะคนก็เลยน่าจะชอบโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คภาพและเสียงก่อนนะว่าชัดเจนไหมเอ่ยนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ ไลฟ์ ผ่าน2ช่องทางเหมือนเดิม
ร้านก็คือขายดียังไงก็เอามาเนี่ยล็อตที่3แล้วนะครับนะ
โอเคนะทาง Facebook ชัดเจนนะครับมาดูทาง YouTube ติดหรือเปล่า นะครับนะ ทาง YouTube ติดหรือเปล่านะครับ อึ๊บ ทาง YouTube โอเคเดี๋ยวผมขออยากดูใน YouTube นิดนึงนะครับนะ ขอเช็คก่อนนะครับบางทีไลฟ์ไปแล้วก็ นะไลฟ์ไปแล้วก็ ไม่เห็นนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเช็คกัน เหนียวก่อนนะครับ ก็ตอนนี้จะไลฟ์2ช่องทางนะเพราะว่า
เช็คกันเหนียวก่อนนะครับ ก็ตอนนี้จะไลฟ์2ช่องทางนะเพราะว่า
โอเคนะครับผมก็จะไลฟ์2ช่องทางนะเพราะว่าตอนนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าถ้านะครับนะในFacebook เนี่ยมันจะอยู่กับ วิดีโอมันจะอยู่กับเราไม่นานนะครับมันจะอยู่กับเราไม่นานพอมันอยู่สักพักเนี่ยนะครับนะมันก็จะนะครับ พอมันอยู่สักพักเนี่ยมันก็จะถูกลบหายไปนะครับนะของทาง Facebook เนี่ยนะครับนะ นะครับในทาง Facebook มันจะถูกลบหายไปนะครับนะมันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนะแต่ว่าในผมเลย Live ในทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับนะก็ ทำให้ วิดีโอมันอยู่ได้นะครับเวลาคนมา search รุ่นนี้นะครับนะอ่ะนะครับนะก่อนอื่นก่อนใดนะก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับนะให้ทหารไทยด้วยนะครับนะก็ต้องบอกวันนี้นะครับนะมีนะครับนะที่ชายแดนนะเปี้ยงปังเปี้ยงปังนะครับนะก็มีผู้เสียชีวิตนะครับนะผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้เสียชีวิตนะครับนะ ก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทหารไทยนะครับนะก็ เรียกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับนะก็บางทีคนไม่รู้เรื่องเลยนะครับนะก็โดนลูกหลงนะครับนะลูกหลงไปด้วยนะครับนะก็ถูกตายเป็น10กว่าคนนะครับนะครับก็นะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับนะแล้วก็นะครับนะก็อีกอันหนึ่งก็ส่งกำลังใจนะครับนะให้เพื่อนๆที่อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับนะต้องบอกว่าปีนี้นะครับนะน้ำท่วมหนักมากนะครับน้ำท่วมหนักเหมือนปี49ที่ท่วมใหญ่ในรอบ100 ปีของน่านเลยนะครับนะวัดภูมินทร์อะไรพวกนี้นะครับท่วมหมดเลยนะครับนะก็ ส่งกำลังใจให้ชาวน่านด้วยนะครับนะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับอีกหนึ่งข่าวในช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ2วันที่แล้วนะครับนะก็ เรียกว่าเราได้สูญเสียนะครับเราได้สูญเสียนะครับนะบุคคลสำคัญนะครับของวงการกีตาร์คลาสสิกอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นช่างทำกีตาร์นะครับคุณมาสกิซากุไรนะครับนะผมต้องเรียกเขาคุณลุงเลยแหละนะครับคุณลุงซากุไรนะเพราะว่า เพื่อนสนิทผมเนี่ยคือโซคิมิชิมะเนี่ยครับนะก็ เป็นหลานนะครับนะเป็นหลานของคุณมาสกิซากุไรนะครับนะซึ่งคุณปู่เขาเนี่ย นะครับคุณปู่ของคุณโซคิมิชิมะนี่คือมาซารุโคโนะนะครับนะซึ่งซากุไรเนี่ย คุณมาสกิซากุไรเนี่ยคือเป็นหลานที่เป็นรุ่นหลานที่มาทำสืบทอดโคโนะกีตาร์ต่อนะครับนะก็ คุณลุงซากุไรนะฮะก็เสียนะครับนะอายุ81ปีนะครับนะก็คือสุขภาพ นะคุณซากุไรเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับนะก็ คือเขาเคยบอกนะครับกับ โซว่าเนี่ยเขาเวลาเขาตายเนี่ยเขาอยากจะ นอนตายบนที่นอนนะครับนะก็คือนอนให้เขาหลับไปเลยนะครับนะก็เรียกว่าถึงวันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ เนี่ย คุณซากุไรเนี่ยก็ นะ เสียชีวิตนะครับนะอย่างสงบนะคือเขาวางแผนไว้แล้วว่าเขาเนี่ยถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาอยากจะนอนตายอยู่ที่บนที่นอนของเขานะครับนะก็จากไปอย่างสงบนะครับนะนะครับก็ นะต้องแสดงความเสียใจนะครับต่อครอบครัวของคุณ นะครับ ซากุไรมาสกิซากุไรด้วยนะครับนะก็แล้วก็ครอบครัวนะครับของตระกูลโคโน่ทั้งหมดเลยนะครับนะอ่ะนะครับนะก็ที่ร้านนะครับนะก็ยัง มีเนี่ยคือกลายเป็นว่าไอ้ตัวที่รุ่น Professional J ตัวท้ายเนี่ยกลายเป็นตัวท้าย ของล็อตของปีที่แล้วเนี่ยที่คุณมาสกิซากุไรเนี่ยนะครับนะจูน top ไว้ให้เลยนะครับนะก็กลายเป็นแบบตอนนี้เนี่ยเหมือนจะกลายเป็นรุ่น standard นะตอนนี้กลายเป็นรุ่นที่แบบ ที่มันหาไม่ได้แล้วนะครับป้ายที่จะเป็นมา ซากุไรโคโน่เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับนะก็จะมีรุ่นสุดท้ายคือปี 2024 นะครับนะก็ จบแค่ตรงนั้นนะครับนะก็นะ ก็เรียกว่านะครับนะก็เป็นตำนานกีตาร์คลาสสิกอีกหนึ่งท่านนะครับนะก็แสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาในส่วนของเรากันต่อเนาะนะครับส่วนของเราเนี่ยก็คือ กีตาร์นะครับนะตัวนี้นะครับนะคือกีตาร์ Aiersi นะครับรุ่น SG025M นะครับนะก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับนะต้องบอกว่า รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่า เราก็พยายามหานะครับนะ นะครับ เรียกว่าเป็นพยายามหากีตาร์ที่นะครับนะที่มันดีๆสักหนึ่งตัวนะครับนะในราคางบไม่แรงมากนะครับนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆกุไลเนี่ยนะครับ
ซึ่ งเราได้กีตาร์หนึ่งตัวเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนะเจ้าตัวนี้นะครับนะ Aiersi SG025M นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่คือความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยครับก็คือ มันจะเป็นนี่ครับเพื่อนๆมันจะเป็น ไม้หน้าเนี่ยเป็น selection เป็น solid top selection ซึ่งไม้มันจะขาวเลยนะเพื่อนๆสังเกตนะครับไม้คือเป็นไม้เกรดดีอ่ะมันเป็นไม้ที่เอาไว้ทำกีตาร์ตัวหลักหมื่นนะครับนะแล้วก็ งานเลยพวกนี้ผมว่างานเขาใช้ได้แหละนะครับนะในราคาเนี้ยถือว่าคุ้มนะครับคุ้มเสียงดีด้วยนะครับนะแต่เปลี่ยนสายสักนิดนึงก็จะดีเลยนะครับนะซึ่งที่ร้านเนี่ยคือในตัวอย่างเงี้ยนะครับนะเราจะมีกีตาร์ที่เป็น Kevlar นะครับเป็น Kevlar นะครับนะเป็น Kevlar เราขายอยู่ 4,800 นะครับนะแต่ว่า 4,800 เนี่ยตัว Kevlar เราเนี่ยนะครับนะคือ Kevlar เราเนี่ยเรามีกระเป๋าแบบดีๆให้นะครับแต่ว่าเราได้ไอ้ตรงนั้นเราได้แค่ all laminate นะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะได้เปรียบว่ามันได้ solid top นะครับนะไอ้ solid top เนี่ยมันก็จะได้ความได้เปรียบที่ว่าในอนาคตเนี่ยเสียงมันเปิดได้อีกนะครับเสียงมันเปิดได้อีกอ่ะนะครับนะอ่ะอันนี้คือตัวแรกนะครับนะเป็นทรงตัว OM นะครับนะตัวนี้เป็นทรงแบบทรง OM เนี่ย เหมือนจะขายไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าหมดอันแรกเลยนะใช่ไหมเพียวนะไอที่ร้านเรานะ OM ว่าไปยากนะแต่ว่าไอ้นี่มันหมดอันแรกเลยอะนะครับนะ ไอ้ทรงเนี้ยหมดก่อนชาวบ้านเลยนะครับนะ แล้วใครที่อยากจะสั่งออนไลน์นะเพื่อนๆก็ผมใส่ไว้ใน Shopee ไว้ให้แล้วนะครับนะอัปเดตคลังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกไปอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ไปใส่ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เสียงดีนะตัวนี้นะครับนะไม่ต้องบอกว่าเรื่องคม fret ไม่มีนะครับนะเพราะว่าเป็น fret R ครับตรงนี้เป็น fret เป็นองศาไม่ได้เป็นองศานะมันจะเป็นแบบ เป็นกลมๆมนๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกลมไอ้ความเรียกว่าความคมมันจะไม่มีนะครับนะ แต่ลองฟังเสียงได้ผมลอง strum คอร์ดให้ฟังดูก่อนนี่ตรง OM นะเดี๋ยววันนี้เอา3ทรงมาครบแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้ก็จริงผมไม่เคยไลฟ์นะครับนะผมไม่เคยไลฟ์นะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนะวันนี้ไลฟ์มาหน่อยจะทำรีวิวไว้ให้หมดแล้วนะครับนะ อันนี้เสียง strum มานี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองเล่นวันนี้ผมจะมี3ตัวจะเอามาลองเสียงให้ฟังดู strum ประมาณนี้ถ้าเราเล่นเป็น finger นะครับนะ เพลงอะไรดีเนาะเอาเพลงนี้กัน อ่ะนะครับตัวนี้นะครับนะเป็น Aiersi นะครับนะรุ่น SG 025นะครับนะตัวนี้เป็นตัวทรง OM อย่างนี้นะครับนะก็จะเป็นทรงตัวนี้มันจะทรงประมาณ38นิ้วครับเพื่อนๆนะทรง38นิ้วนะครับนะ อ่ะอีกหนึ่งตัวนะครับนะตัวนี้ มันก็ไม่เชิง38นิ้วนะเพื่อนๆมันจะเล็กกว่า OM ปกตินิดหนึ่งนะครับนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเล็ก มันก็ไม่ได้เล็กแบบเท่า36นิ้วอะนะครับนะคือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทรงลักษณะแบบไหนนะก็แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบที่ผมบอกนะครับนะอ่ะนะครับตัวต่อไปนะครับนะคือเป็นทรง GA นะครับเป็นทรงตัวนี้ ทรง GA นะครับ เป็นทรง GA นะครับนะมันจะดูกับหัวกับหางเล็กน้อยนะครับในนี้นะครับเพราะว่า ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับนะผมจะได้เห็นคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับนะได้เห็นคอมเมนต์เวลาคนที่คอมเมนต์กัน นะครับนะอ่ะตัวนี้นะครับนะ Aiersi SG 025 นะครับ M นะครับตัวนี้เป็นทรง GA นะครับนะทรง GA หน้าต่างนี้นะครับนะสเปคเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเสียงนะเดี๋ยวผมลองเสียงให้ฟังก่อนเสียงจะประมาณนี้นะครับนะอันนี้ทรง GA นะใครชอบมีทรงเว้านะครับตัวนี้จะเป็น40นิ้วนะครับเป็นทรง40นิ้ว40นิ้วมันก็จะใหญ่กว่าไอ OM อีกนิดนึงอ่ะนะครับมันจะใหญ่กว่ากันอีกนิดนึงนะครับนะใหญ่กว่ากันอีกนิดนึงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับเดี๋ยวลอง strum คอร์ดกัน อ่ะนะครับนะอ่ะตัวนี้นะครับนะเป็นทรง GA นะครับนะพี่เสียงตีคอร์ดจะประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้พอเราเทียบกับ OM เนี่ยเราจะรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียงเบสมันจะเยอะกว่านะครับคือเล่นเราจะรู้เลยว่าเสียงเบสมันเยอะกว่านะครับเสียงเบสมันเยอะกว่านะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราลองฟังนะครับเดี๋ยวเราลองฟัง เดี๋ยวเราลองฟัง ลองฟังอะไรนะเดี๋ยวลองฟังเล่นแบบ fingerstyle นะครับนะ อ่ะนะครับเสียงประมาณนี้ อันนี้คือ ทรงนะครับนะอันนี้คือทรง GA นะครับนะทรง GA ก็จะเป็น Grand Auditorium นะครับเป็นทรง Grand Auditorium นะครับนะอ่ะคือใครชอบทรงแบบนี้นะครับนะก็นะลองกดสั่งได้ผมแยกทรงมาให้นะครับอีกหนึ่งอันอีกอันก็คือทรง Dreadnought นะครับนะทรง Dreadnought ก็จะเป็นทรงที่ผมชอบอะนะครับนะคือใครไม่ชอบแต่ว่าผมชอบนะครับนี่คือทรง Dreadnought คือทรง Dreadnought เนี่ยที่ผมชอบก็คือว่ามันเป็นทรงที่มันแบบ เสียงมันคุมจักรวาลนะครับ มันเป็นเสียงที่เล่นได้หลายแนวนะครับนะ เสียงจะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราลองผมลองเล่นเป็นแบบ picking ให้ฟังนะครับนะเสียงจะประมาณไหนนะครับนะตีคอร์ดตัวนี้ต้องบอกว่าฉ่ำเล่นสบายนะครับนะ โอ้จะแป๊บๆจะสิ้นเดือนแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง เร็วจริงๆนะครับนะ นะครับทรง Dreadnought นะครับเดี๋ยวเล่นแบบ picking ให้ฟังนะครับนะเพลงเดิมนี่แหละตีคอร์ดก็ตีเหมือนเดิมนะครับนะ picking ก็ picking เหมือนเดิมนะครับนะจะได้แบบ มันจะได้เป็นทรงเดียวกันนะครับนั้นมันจะได้แบบพอเราเอาทรงนี้มาเทียบทรงนั้นอะไรพวกนี้นะครับนะเราก็จะได้แบบเรียกว่าเราจะได้ compare กันได้นะครับเสียงประมาณไหนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราลองฟังนะครับนะเดี๋ยวเราลองฟังนะครับนะ อ่ะนะครับนะวันนี้นะครับอู้ 2 ทุ่มพอดีนะครับนะก็เอามาสั้นๆนะครับนะสั้นๆนะครับนะเอามาแค่แบบเรียกว่าผมว่าไลฟ์ประมาณนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะแบบคนที่อยากจะซื้อกีตาร์เนี่ยผมว่าน่าจะ รู้แล้วว่า กีตาร์ตัวนี้เสียงประมาณนี้นะครับนะเสียงประมาณนี้แหละนะครับอ่ะใครที่จะชอบใครชอบนะครับนะตัวนี้Aiersi รุ่น SG025M นะครับนะ ก็ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับล็อตที่3แล้วนะครับนะใครชอบก็ จัดได้นะครับใครชอบก็จัดได้นะครับนะตัวนี้ 4,900 มีกระเป๋าแถมให้เป็นกระเป๋าของเขาแถมมาให้นะครับนะไม่ได้กระเป๋าดีอะไรมากนะครับนะเพราะว่าด้วยตัวกีตาร์เนี่ยว่าสเปคมันก็สูงละเราได้ 4,900 เราได้กีตาร์งานแบบนี้เสียงแบบนี้ผมว่ามันก็เหมือน all solid น้อยๆสักหนึ่งตัวเลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับนะอ่ะโอเควันนี้ผมฝากตัวนี้นะครับนะผมมี3ทรงนะครับก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับมันมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะแล้วมันจะหมดไวเพราะผมสั่งไม่ได้เยอะหรอก เราไม่ได้ขายดีหรอกนะครับนะไม่ได้ขายดีแบบถล่มทลายหรอกเราสั่งน้อยนะครับมันก็เลยหมดไวนะครับนะอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีตัวซาตินมานะครับนะ จองไป3ตัวละเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีมาติเนสฮิสมาเนียซาตินนะเดี๋ยวรีบเอามาทำไลฟ์เลยนะครับนะโอเค ในไลฟ์นี้ผมไปก่อนแล้วกันนะครับนะก็ฝากในไลฟ์นี้นะครับนะใครดูอยู่สนใจ3ตัวนี้นะครับนะก็ inbox สั่งมาได้ที่ร้านเลยนะไปที่ Line ID ก็ได้ Line ID มีแอดนะครับเป็น Line Official at Mayson Guitar Shop นะครับนะหรือว่าจะ inbox มาที่เพจนะครับนะ Facebook ก็ได้นะครับนะหรือว่าจะสั่งใน Shopee ก็ได้นะครับนะส่วนมากเราจะเน้นขายใน Shopee แหละนะครับใน Lazada ไม่ค่อยขายเท่าไหร่นะครับนะโอเคในไลฟ์นี้ผมไปก่อนนะครับนะก็ฝากกีตาร์ดีๆไว้แล้วกันนะครับราคาไม่แรง 4,900 นะครับนะโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ